ทั้งหมดเลยครับ
กระชับกระชับพื้นที่ดีไหมนั่งด้วยกัน
พี่พี่ประสิทธิ์ครับ
โอ้ลูก
บอกเจ้าที่โรงแรมปิดประตูเลยครับเชิญลงเลยครับเราจะเริ่มงานแล้วนะครับ
นี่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 
โบเบ้ มา
อ๋อ
โสพลโสพล
ไปไปไป วันนี้วันนี้ครับผม โอเคครับนี่ครับตัวแสบครับที่
นอนนอนก็ได้ตั้งมันนั่น
อ๋อโอ้
ต้องไปพูดที่ขอนแก่นวันที่ห้า
ได้ครับ พี่ธนงจะกระโดดใช่ไหม
พี่ป้อมพี่ป้อมพี่ป้อม
คณะกรรมการจัดงานครับคุณแขกต้องเข้ามาครับ ผมคิดว่าครั้งนี้เป็นครั้ง ครั้งประวัติศาสตร์นะครับเป็นครั้งประวัติศาสตร์ในวงการสื่อมวลชนนะครับที่คนที่เคยอยู่สถาบันเดียวกันนะครับแล้วก็ย้ายหายเนี่ยกลับมาเจอกันนะครับกลับมาเจอกัน
ครับวันนี้
หลายปีหลายสิบปีในองค์กรใหญ่ที่ชื่อว่า The Nation นะคะ
ผมรู้สึกขนลุก ขนลุกนะครับ
พี่นักข่าวพี่ rewriter
ครับ
โอ้ยครบหมดเลยพี่พี่น้องแอดมินของเราไม่พี่ไม่ได้เลย
ใครขับ
นะครับ
ทุกคน
อ่าอ่า
อ่าก็เริ่มก็
เอาแล้ว
พี่ๆคะวันนี้เนี่ยเรามา
ให้ให้คุณชวัฒน์เล่าเรื่อง
ก็ไม่มีอะไรสำหรับงานนี้
ไม่สวัสดิ์น่าจะโทรหาพี่ที่
ก็นึกได้อยากจะช่วยพี่น้อง
ได้ เพราะว่า
ที่เราตกงานกันแล้วก็
แกโทรมาหาผมให้ผมมาผมก็มาอะไร
คนที่หายไปจากเราสิบกว่าปีแล้วกลับมาเจอกันใหม่ผมผมมี connection สำหรับผมเคยอยู่เนชั่นผมก็ได้ติดต่อนักข่าวต่างจังหวัด มีอะไรก็คุยกันหลังจากไม่ได้ทำเนชั่นก็ยังคุยกันอยู่ตรงไหนใครมีอะไรผมมีเบอร์แทบทุกคน ก็โทรหาให้พี่มาไหมมางานนี้กันไหมเราอยากเจอกัน ไม่อยากเจอในงานขาวดำอยากเจองานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ติดต่อช่วยกัน ทุกคนก็เฮ้ยชัยวัฒน์ดีชัยวัฒน์ดีชัยวัฒน์เฮ้ยเอาเลย พี่ติ๋วก็ชัยวัฒน์ดีนะเออลองดูที่หนึ่งสองมันดีสองก็ดีวันนี้ก็โอเคฮะดีใจที่เห็นพี่พี่เพื่อนๆมา กันหลายคน
มีรูปความเป็นตัวตนของเราในวันนี้เพราะความเป็นสายเลือดเนชั่นนะครับอยากจะให้คุณจอยได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามดังต่อไปนี้นะครับก่อนที่เราจะสงบนิ่งขอฟังชื่อสักนิดหนึ่งครับ
เราจะระลึกถึงพี่โสพลองค์การค่ะพี่สุพัฒน์พี่เจริญ Proofreader พี่ตู่นิพาเผือกสวัสดิ์พี่วิกเตอร์เกรียงศักดิ์พี่วันชัยพี่เอกภพพี่พอลดอซี่พี่ปรัชญาเสวตวิมลพี่อีริกพี่หมวยอัชราแล้วก็พี่อุ๋ยนวรัตน์ค่ะ
ขออนุญาตพวกเรานะครับสงบนิ่ง พี่ตุ๋ยนิรศักดิ์บุญจันทร์นะครับก็อยู่กับพวกเรานะครับขออนุญาตพวกเรานะครับได้กรุณา ยืนสงบนิ่งสักหนึ่งนาทีครับ ขอให้ดวงวิญญาณของพี่ๆทุกคนนะครับไปสู่สุคติ นำในสัมปรายภพครับ พวกเราระลึกถึง
ประทับใจที่ทำเนชั่นก็คือสิ่งที่ผมพูดกับคุณสุชัยตลอดเวลาว่า ถ้าเกิดเป็นมติชนอ่าขอโทษที่เอ่ย <laughs> ถ้าเป็นสื่อเครืออื่นเนี่ยนักข่าวมันจะเป็นประเภทหนึ่ง ถ้าเป็น อ่าอีกสำนักหนึ่งก็จะเป็นนักข่าวอีกประเภทหนึ่งแต่ว่า เนชั่นนี้ก็จะมีอย่างพี่ป้อมที่ เขาเรียกว่าอะไร ความเห็นทางการเมืองไม่ตรงกันก็ทำงานด้วยกันได้ อันนี้เป็นสิ่งเดียวที่รู้สึกว่าเวลาทำแล้วประทับใจมากที่สุดนะฮะ
ชดเชยในสิ่งที่ เราอ่ะเคยทำงานที่เนชั่นเราทำงานทุกวันต่อเนื่องมีเรื่องใหม่ๆมีอะไรตลอดเวลาซึ่ง บรรยากาศแบบนั้นเนี่ย ในวงการสื่อก็ผมคิดว่าก็แทบจะไม่เหลือแล้วอ่ะ แทบจะไม่เหลือแล้วแล้วก็ มาวันนี้เนี่ยก็ยังดีใจได้คุยกับหลายคนที่เออมีทำนู่นทำนี่บางคนก็ พัฒนาตัวเองไปทำหลายๆอย่าง ก็ เอ่อก็หวังว่างานนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ ศิษย์เก่าของเนชั่นซึ่งเดิมเนี่ย คุณชัยวัฒน์บอกว่า The Nation ผมบอกเฮ้ย The Nation เนี่ยมัน มันมันจะแคบไปเนาะต้องต้อง กรุงเทพธุรกิจอะไร Nation ที วี อะไรด้วยก็คือ X Nation ทั้งหมดแหละเพราะว่าจริงๆพวกเราอ่ะทำงานกันคือถ้าสมัยก่อนมันก็จะมีคำศัพท์ที่ว่า convergence ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็ไม่ไม่มีคนพูดละ convergence ก็คือรู้จักกันหมดแหละในในกองบรรณาธิการแม้กระทั่งฝ่ายขายด้วยฝ่ายผลิตด้วยก็ควรที่จะ ควรที่จะ ให้ทุกส่วนเนี่ยได้มาเจอกันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำอะไรต่อแล้วก็หวังว่าก็จะเป็นได้ได้เป็นที่พึ่งพิงกันได้ในอนาคต
ด้วยกันในขณะนั้นนะครับเจอแมนนะครับเจอเจริญรักษ์นะครับในอดีตเนี่ยเราเคยทำอะไรด้วยกันในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกัน แล้วผมก็เชื่อนะครับว่าทุกคนที่มาในวันนี้เนี่ย มีบทบาทอย่างมากในการให้ทำให้เนชั่นเนี่ยเป็นเนชั่นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ นะครับทุกคนที่ขึ้นมาพูดเนี่ยได้พูดถึงอดีตของเนชั่นว่า บทบาทของการเป็นสื่อที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดสั้นๆตรงนี้ก็คือว่า อยากให้มองคนของเนชั่นในปัจจุบันที่เป็นอดีตเนชั่นเนี่ย กับบทบาทที่มีในวงการสื่อในขณะนี้ ตอนนี้เปิดทีวีเกือบทุกช่องเนี่ยเราจะเห็นหน้า คนเนชั่นเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเราเปิดดูพวกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มทั้งหลายจะเป็นเว็บไซต์จะเป็นพวกโซเชียลมีเดียเนี่ยเราก็จะเห็นคนเนชั่นที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนที่สังคมให้การยอมรับนะครับผมคิดว่าตรงนี้ เป็นสิ่งที่บ่งบอกที่ดีที่สุดอันหนึ่งเลยว่าผลพวงของการเป็นส่วนหนึ่งของ The Nation ในช่วง สี่สิบห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลของมันเนี่ยที่มีถึงปัจจุบันนี้มันเป็นยังไง ในแง่ของการทำให้สังคมในส่วนของการทำสื่อเนี่ยมันมีความโดดเด่นมันมีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีเรื่องราวที่มีคุณค่าต่อสังคมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่คำว่า ex nation เนี่ยมันไม่ใช่มีความหมายแค่เป็นอดีต The Nation แต่ว่า ex nation ในฐานะที่เป็นคนที่ยังมีบทบาทในวงการสื่อที่สังคมให้การยอมรับอยู่นะครับแล้วก็หวังว่าเราจะรักษาความเป็น ex nation แบบนี้ต่อไปให้ได้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานทั้งหลายนะครับไม่เป็นชัยวัฒน์วีนานะครับจอยนะครับแล้วก็แขกแขกด้วยนะครับที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการที่จัดให้มีเวทีในวันนี้นะครับแล้วผมคิดว่านี่คงจะเป็นแค่หนึ่งอีกหนึ่งงานก็คงจะมีหลายงานนะครับที่เราสามารถที่จะมาพบปะกันได้แบบนี้อีกนะครับโอเคงั้นก็ในโอกาสเพิ่งจะผ่านพ้นปีใหม่มาก็ขออวยพรให้ทุกคน ประสบแต่สิ่งดีงามประสบแต่ความสำเร็จในชีวิตนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
X Nation X Nation X Nation เอ้า X Nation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 
ครับ ทุกคนคงรู้ว่า เนชั่นคือชีวิตของผม ทั้งหมด ไม่มีส่วนไหนที่ <coughs> ไม่มีส่วนไหนในชีวิตผมที่ไม่ใช่เนชั่นเลยฉะนั้นเราไม่ต้องพูดกัน เราไม่ต้องพูดว่าเราดีใจขนาดไหนที่ จะมาเจอกันวันนี้อีก ผมพูดเสมอตั้งแต่ตอนอยู่ เนชั่นและทุกครั้งที่มีโอกาสพูดว่า ทุกคนที่ชีวิตผ่านเนชั่นไม่ว่าจะสั้นหรือยาว สิ่งหนึ่งจงภูมิใจว่า คุณออกไปข้างนอกแล้ว คุณพูดได้เสมอว่า ไม่มีใครสั่งคุณ ให้ทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำได้
โจพี่โจ โอ้โห คนอะไรสวยไม่ยอมส่าง โอ้โหสาวสองพันปี
กองทุนอยู่ไหนบอกว่าจะตั้งหลังจากงานนี้ค่ะ ถามนู่นถามนี่แล้วก็ถามว่าแล้วตอนนี้มีเท่าไหร่บอกว่าก็จะเอาจากงานนี้คุณสุริชัยเลยขอมอบตั้งต้นให้หนึ่งแสนบาทค่ะ
เพราะว่าเคยขี้เหนียวกัน รู้สึก
เป็นเป็นการชดเชยเรื่องกล้องเมื่อกี้หรือเปล่าคะ เรียนเรียนที่
มอบเงินตั้งต้นให้เท่าไหร่นะคะ
แสนหนึ่งครับหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทแรกจากคุณสุทธิชัย